AMARINTV
กองขยะทุกที่ในโลกนี้มันคือสัมปทานเหมืองแร่ชนิดหนึ่งที่มันวางอยู่แล้วบนพื้นดินและดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะได้มันด้วยแต่ถ้าเรามองเห็นให้มันขยะมีคุณค่าเราก็จะได้ไม่ขยงมัน
ท่านใดที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วสามารถแยกขยะจุดนี้ได้เลยนะคะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเรารู้จริงๆเนี่ยคำว่าขยะเนี่ยมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มากองรวมกันถ้าเราสามารถจัดการได้เนี่ยมันสามารถแปรเปลี่ยนมาเป็นคุณค่า เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ได้หลากหลาย
ทุกวันนี้เนี่ยขยะที่ท่านทิ้งอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับได้มีการนำมาจากขยะแล้วก็พร้อมกับผลิตไฟฟ้าขายให้กับด้วยฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าขยะที่ท่านทิ้งเนี่ยกลายเป็นไฟที่ท่านใช้นะครับก็คงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงไฟฟ้าที่ผลิตจากขยะเนี่ยที่หนองแขมครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันความพิเศษของที่นี่ก็คือว่าเป็นต้นแบบครับของการใช้ขยะเนี่ยมาเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นต้นแบบเป็นที่แรกและณปัจจุบันนี้เป็นที่เดียวในกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัวผมเองน้องๆเนี่ยที่มาเนี่ยเราจะได้อะไรจากที่นี่ไปบ้างน่าสนใจมากๆครับเดี๋ยวมาดูกัน เหตุผลที่ผมพาเด็กๆมาที่นี่นะครับคืออยากให้เห็นของจริงครับเด็กๆหลายคนเนี่ยพอเราคุยเนี่ยเขายังจินตนาการไม่ออกนะครับรวมทั้งตัวผมเองด้วยเราก็ยังไม่ได้เห็นชัดๆว่าไอการที่จัดการขยะเรารู้แค่ว่าทำให้ขยะมันหายไปแต่การที่เปลี่ยนจากขยะมาเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยผมว่าอันนี้น่าสนใจมากก็อยากให้มาดูด้วยตาตัวเองว่ากระบวนการเป็นยังไงซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็โชคดีมากนะครับได้เจอพี่แชมป์จะมาพาเราไปดูจุดต่างๆที่สำคัญเราจะได้ไปชมพร้อมกันนะครับ
ที่นี่เป็นโรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ คือที่นี่เราเป็น เขาเรียกว่าโรงกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าต้นแบบนะครับขยะที่มาที่นี่เรารับขยะวันละ500 ตันนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าน้องถามว่าเยอะไหมเนาะขยะกรุงเทพมหานคร วันหนึ่งผลิต 10,000 ตันนะครับโดยประมาณเนาะเราก็เท่ากับแค่ประมาณสัก 5%
ที่เห็นว่าเขาเปรียบเทียบกับช้าง 2,500 เชือก ต่อวัน
ใช่
นี่คือปริมาณขยะของกรุงเทพในแต่ละวันใช่ไหมครับ
แค่วันเดียวนะ
วันเดียว
วันเดียวครับเรากำจัดได้แค่500 ตันนะครับ
แค่ 500นะ
ส่วนหนึ่งเลยคือเราเผากำจัดให้มันหมด แต่อีกส่วนหนึ่งคือพลังงานที่ได้จากตัวขยะเนี่ยครับเราเอาไปเปลี่ยนในรูปแบบของกระแสไฟฟ้า
เป็นพลังงานไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับก็จริงๆที่นี่ครับเราดำเนินการมา7 ปีแล้วเนาะเราสามารถที่จะกำจัดมูลฝอยให้กับกรุงเทพมหานครได้ มากกว่า1 ล้านตันแล้วนะครับที่ผ่านมา
ถามนิดนึงอยากให้เห็นภาพว่าไอ้ปริมาณไฟฟ้าที่เราสามารถทำออกมาได้ผลิตออกมาได้จากขยะเนี่ย
ครับ
มันมากน้อยประมาณไหนครับ
ที่นี่นะครับเราผลิตไฟฟ้า 9.8 เมกะวัตต์ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ย
เดือนหนึ่งนะ
เราสามารถใช้ไฟโดยประมาณก็คือ 4,000 ถึง 5,000 ครัวเรือน
4,000 ถึง 5,000 ครัวเรือนอันเนี้ย 1 บ้าน2 บ้าน3บ้าน4บ้าน5บ้าน6บ้าน
ครับผมที่ผลิตได้ ยังไม่พอครับ
ได้ประมาณ 4,000 บ้าน
4,000 ถึง 5,000
ประมาณนะ 4,000 ถึง 5,000 บ้านต่อเดือน
ประมาณนั้น แล้วกันครับต่อเดือนครับ
โอ้ก็เยอะนะโอเค
ครับ
เอาจริงๆเลยนะครับตอนแรกน้องๆก็งงว่ามาทำอะไรกันแล้วมานิทรรศการมันจะได้อะไรเหรอแต่พอน้องๆเขาไม่เห็นเนี่ยข้อมูลข่าวสารต่างๆที่แบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยตกใจอ่ะเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นแล้วข้อมูลมันน่าสนใจจริงๆครับตอนนี้แต่ละคนเนี่ยหายไปกันหมดแล้วไปดูสนุกกันมากครับเดี๋ยวไปดูกัน ถ้วยเนี่ยถ้วยที่เราบอกว่าเคลือบเนี่ยใช้เวลา5ปีและไอโฟมที่ใช้เนี่ยถุงพลาสติกเนี่ย450 ปีผมตายไปประมาณ5ชาติ6ชาติ
เคยยังอยู่
เยอะกว่านั้น <laughs> อันนี้คือเป็นประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับขยะอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์
2 3
ตั้งแต่สมัยมีเพิ่งมีกระป๋องนะครับ
2ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่าอ๋อเมื่อ2353มีกระป๋องอันนี้คือกระป๋องแรกๆเป็นอย่างนี้เหรอครับ
กระป๋องแรกๆครับ
โอ้
อ่า
อ๋อเขาเอาไว้แบบผนึกปิดผนึกนี่เนาะ
ครับ
ไม่ให้เน่าเสีย
ก็
อันนี้ขวดแก้ว
สมัยแต่ละราชการใช่ครับ
อ๋อนี่คือตรงกับสมัยรัชกาลที่5ก็มีขวดแก้ว
ครับ
แล้วก็เริ่มมีพลาสติก
พลาสติก
โอ้ โอเค แล้วก็นี่มาถึงไหนแล้วเนี่ย ประมาณ 2,500 ปุ๋ยเหรอครับ
ครับจะมีเรื่องปุ๋ยมีเรื่องของ มูลฝอยในคลองในอะไรก็จะเริ่มมีของการเรื่องของการจัดการเข้ามาแล้ว
อ๋อคือตั้งแต่ประมาณปี 2516 เนี่ยเขาคนเริ่มสนใจแล้วว่าจะต้องจัดการกับขยะมูลฝอย
จัดการขยะ ใช่ครับ
อ๋อ โอเค อ๋อนี่คือตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 มาพูดเรื่องการเนี่ยดูดแก๊สมาทำ
ดูดแก๊สมาทำไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ครับ
อ๋อ โอเคนั่นคือตั้งแต่สมัยนั้นละท่านก็มีความคิดที่เริ่มที่จะจัดการกับเรื่องเอามาทำพลังงานไฟฟ้า
ใช่ครับ
ในด้านของต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยภาวะค่าไฟฟ้าที่แพงเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งจะต้องพึ่งพานะครับการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศหรือที่เราเรียกว่า LNG นะครับซึ่งในภาวะที่ผ่านมาเนี่ยราคา LNG ในตลาดโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงอย่างมากนั่นก็เป็นเหตุที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ไฟฟ้าในราคาที่สูงขึ้นทั้งในเรื่องของการจัดหาเนื้อก๊าซจากต่างประเทศนะครับรวมถึงถ่านหินด้วยก็เช่นเดียวกันแต่ขยะเนี่ยมันเป็นต้นทุนเชื้อเพลิงซึ่งเราไม่ใช้ก็ต้องทิ้งอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย การที่เอาของที่เราจะต้องเป็นเศษเหลือใช้เนี่ยมาใช้นะครับก็เป็นช่วยเป็นการทำให้ต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้สูงเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับในขณะที่เราช่วยในการกำจัดขยะได้หนึ่งทางด้วยครับ
นี่เขาจะพาไปห้องคีบตุ๊กตากัน ไปถึงแล้ว
ทำคลิปตุ๊กตา
นี่เห็นที่คีบตุ๊กตาป่ะตุ๊กตาเต็มเลย นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เยอะมาก
วันนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญเราเรียกว่าห้องควบคุมเครนนะครับก็เป็นต้นกำเนิดที่ขยะมูลฝอยนะครับเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า
คือที่เราเห็นเนี่ยก็คือกองขยะที่แบบเอาเข้ามาเลยจากรถเลยมาเท
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
ปึ้งไว้ตรงนี้
500 ตันจะอยู่ในนี้นะครับภายในบ่อนี้นะครับเพื่อจะให้ความชื้นมันลดลงก่อนเราถึงจะเอาเข้าเตาเผาได้
มันก็จะ ความชื้นคือแบบน้ำก็จะลงไปข้างล่างนี่
น้ำจะลงข้างล่างครับผม
แล้วความชื้นในขยะมาจากไหนคะ
ความชื้นในขยะเหรอคะ จริงๆเวลาหนูกินนมเวลาหนูกินน้ำอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีน้ำที่ปนมาถูกไหมคะกับขยะเนาะเวลาที่เราทิ้งเนาะเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆแยกขยะเนาะแยกน้ำออกนะครับแยกเศษอาหารอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเอามา ทิ้ง ก็จะทำให้การเผาเนี่ยมันดีขึ้นเนาะก็จะทำให้การจัดการขยะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยเรื่องของการลดงบประมาณเนาะครับแล้วก็เวลาในการเผาไหม้เนาะอันนี้จะช่วยได้นะครับ
ฉันต้องแยกนะ
เราช่วยกันแยกขยะนะครับ ก็ตัวคีบเนี่ยนะครับที่
ที่เห็นอยู่นี่
เห็นนะครับอันนี้นะครับได้ประมาณ รถขยะคันหนึ่งนะครับ
หมายถึงว่าไอ้กำหนึ่งนี้เนาะต่อกำหนึ่งเนี่ย
ต่อ ครั้งหนึ่งครับต่อแกลบอะครับ
ก็คือรถประมาณคันหนึ่ง
ใช่ครับรถประมาณคันหนึ่ง
อ๋อนี่คือเนี่ยคันหนึ่งที่สมมุติไปวนรอบหมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งอะไรอย่างนี้
นี่ที่เห็นเนาะ ใช่ครับ ที่นี่ทำงาน24ชั่วโมงครับ
แปลว่าสมมุติได้เวลาพี่เขาทำคีบจนเหนื่อยแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน
เขาก็จะเปลี่ยนกะกัน
อ๋อพี่คีบทั้งวันเลยเหรอเนี่ย วันละ8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
นั่งคีบอยู่อย่างนี้8ชั่วโมง อ๋อ
แล้วก็จะคีบเข้าตัวเตาเผาเตาเผาจะอยู่ทางด้านหน้าที่เห็นนะครับเด็กๆเห็นนะครับนะทางนั้นนะครับก็จะเราจะมี2เตานะครับ
นู่นใช่ไหมเห็นว่า คีบใส่นู่น เนี่ยถ้าจะสนุกเนี่ยต้องให้น้องๆมาทำ <laughs> คีบได้เนาะ อยากทำแต่คีบเสร็จแล้วต้องเอากลับบ้านนะ
ซึ่งกระบวนการที่จะแปลงขยะเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าได้นั้นนะครับ คุณหมอบี ก็จะเริ่มจากการที่รถขนขยะชุมชนเข้ามาส่งที่นี่แล้ว ขยะทั้งหมดที่ได้นะครับ ก็จะถูกลำเลียงส่งมาเก็บไว้ในบ่อขยะ ที่สามารถบรรจุขยะได้มากถึง 8,000 ตัน โดยจะต้องพักทิ้งไว้ 3-5 วัน เพื่อให้ความชื้นในขยะลดลงนะครับ จากนั้นนะครับ เครนยักษ์แบบนี้ก็จะมาตักขยะเข้าสู่เตาเผา ซึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับหม้อไอน้ำจนเกิดเป็นไอน้ำแรงดันสูง ที่จะเข้าไปหมุนกังหันไอน้ำเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมานั่นเองครับ ซึ่งทุกขั้นตอนนะครับก็จะถูกควบคุมด้วยเทคโนโลยีในห้อง control ที่ทันสมัย ห้องนี้แหละครับหมอบี
ไฟฟ้าที่เราผลิตได้นะครับจริงๆเราผลิตได้วันหนึ่ง 9.8 เมกะวัตต์เนาะ
9.8 เมกะวัตต์
อย่างที่บอก 9.8 เมกะวัตต์นี้เราใช้เองภายในโรงงานนะครับประมาณ 17%
17%
17% ของที่ผลิตนะครับ
โอเค
17% นี้เราก็เอาไปใช้กับส่วนของเครื่องจักร ส่วนของไฟอย่างแอร์อย่างไฟฟ้าทั้งอย่างทุกอย่างเนี่ยครับเราไม่ได้จ่ายค่าไฟเนาะที่นี่
โอเค
นะครับเราใช้ไฟที่เราผลิตเองจากขยะมูลฝอยทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือ
ไอ้ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
อีก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราก็จะส่งขายให้กับการไฟฟ้านครหลวง
การไฟฟ้าด้วยโอ
ใช่ครับ
เค เดี๋ยวนะโทษทีนะผมที่ผมยืนอยู่เนี่ยแอร์เย็นๆเปิดไฟอะไรเนี่ยคือไม่เสียเลย
ครับ
คือได้จากขยะ
เป็นไฟฟ้าจากขยะครับ
คือขยะที่ผมทิ้งไปเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็มาแล้วที่นี่ก็เอาไปใช้ฟรีอ่ะ <laughs> โอเค อ๋อครับ เรื่องที่เราควรจะสำคัญในภาพกว้างทั้งหมดคือปัญหาที่เราใช้คำว่า climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นโดยส่วนสำคัญในวันนี้ที่เรามาก็คือเรื่องของการจัดการขยะเรารู้ว่าขยะเนี่ยส่งผลกระทบมโหฬารมหาศาลให้กับสังคมให้กับชุมชนให้กับประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอากาศเป็นกลิ่นเป็นรูปที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่รมณีสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเรารู้ว่ามันเป็นปัญหาสำคัญถ้าเรามีการจัดการที่ดีเนี่ยสภาพอากาศที่ดีมันก็ดีสำหรับตัวเราด้วยมันเป็นผลกระทบกับทุกๆคน เราจะเห็นตัวอย่างจากหลายๆประเทศเนี่ยที่มีการจัดการที่ดีเนี่ยเขามีโรงงานแบบเนี้ย มากมายครอบคลุมทุกพื้นที่มีความจำเป็นถึงขนาดต้องนำเข้าขยะเข้ามาจากประเทศอื่นๆเนี่ยเพื่อมาแปรเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเลยด้วยซ้ำครับก็คิดว่า climate change เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นผลกระทบกับทุกๆคนทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้ก็ เป็นสิ่งที่สำคัญครับและอยากให้ทุกคนสนใจใส่ใจเราอยากจะมีที่พึงใจที่พึงกายที่เพียงใจที่เพียงกายก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนครับ
ส่วนที่สำคัญที่สุดคือ สิ่งแวดล้อมนะครับ น้ำเสียที่บำบัดแล้วเนี่ยเราได้คุณภาพทั้งหมดนะครับโดย
อันนี้คือน้ำเสียที่บำบัดแล้ว
ใช่ครับเราก็จะวนมาใช้ในภายในขบวนการนะครับ อย่างภายในบ่อตรงนี้นะครับ
ใสมาก
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามันถึงไปกระบวนการ RO ที่ทำให้แบบถึงน้ำถึงขนาดขั้นดื่มได้เลย
ถึงขั้นดื่มได้ครับ สามารถทำให้เป็นน้ำที่ดื่มได้
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ตอนนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาอันนี้เป็นบ่อธรรมชาติเลยนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
ก็คือมีปลาอยู่ในนี้เลย มีการเลี้ยงสาหร่ายเลี้ยงพืชน้ำทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเรามีพื้นที่สีเขียวที่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ ที่เห็นรอบๆโรงงานเนี่ยนะครับ จริงๆตัวโรงงานไม่ได้ใหญ่มากอย่างที่หมอบีเห็นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาน้ำพวกนี้แหละครับไปใช้ในพื้นที่สีเขียวในการรดน้ำต้นไม้
อืม ครับ อืม อืม
นะครับ ก็ทั้งหมดเราจะไม่มีการปล่อยออกที่นี่เราเป็น
โอเค
zero discharge ก็มาตรฐานของเราที่นี่นะครับเราถูกควบคุมนะครับโดยกรมโรงงาน แล้วก็คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับหรือกกพนะครับ
อืมโอเค
ก็ส่วนนี้จะทำให้เราเนี่ย มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดูเรื่องของผลกระทบต่างๆนะครับ
อืม
ที่จะมีต่อชุมชนนะครับ พวกนี้เราต้องค่าผ่านทั้งหมด
ทุกอย่างต้องได้ตามมาตรฐาน
จริงๆเราต้องบอกว่าดีกว่ามาตรฐาน
ดีกว่ามาตรฐานด้วย
นะครับ
อืม
สำหรับส่วนที่เกี่ยวข้องกับ แผนการ transform พลังงาน 4D1E ของประเทศนะครับ การผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะเนี่ยผมมองมีส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่ 2 ส่วนนะครับ แน่นอนครับก็คือเป็นการผลิตไฟฟ้าที่เน้นเรื่องการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในมิติที่2นะคือมิติเรื่องของการ decentralize ก็คือในเรื่องของการกระจายแหล่งผลิตไฟฟ้าไปนะครับที่ไม่รวมศูนย์ เพราะว่า อย่างโรงไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าแก๊สธรรมชาติโรงไฟฟ้า ถ่านหินเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการผลิตที่รวมศูนย์แล้วก็ค่อยส่งพลังงานไฟฟ้าออกไปยังส่วนภูมิภาคต่างๆ แต่โรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะอย่างบ้านเราในปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะการผลิตไฟฟ้าที่หลุมฝังกลบหรือศูนย์คัดแยกขยะของแต่ละองค์กรส่วนท้องถิ่น ก็จะเป็นการกระจายผลิตไฟฟ้าในระดับที่เราเรียกว่า VSPP นะครับในระดับที่เป็น ขนาดโรงงานไฟฟ้าขนาดเล็ก แล้วก็กระจายไปอยู่ทุกๆชุมชนต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นการช่วยในการที่ทำให้ระบบพลังงานเนี่ยเป็นรูปแบบ decentralized ครับ
เมื่อใครก็ตามได้ไปเห็นกระบวนการที่แปลงขยะให้กลายเป็นไฟฟ้าได้ เราจะอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าก็ยังดีนะ แทนที่จะทิ้งมันไว้ แต่มันกลับมากลายเป็นพลังงานให้เราได้ใช้ แต่เชื่อไหมครับ แม้กระทั่งที่ทำอย่างนั้น เราก็ยังต้องเปลี่ยนตัวเองอยู่ไม่หยุด เพราะว่าเราจะเรียนรู้ในการประหยัดการใช้พลังงานด้วย อาคารรัฐสภาถูกออกแบบมาเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเมื่อมันถูกใช้เต็มที่แล้วเนี่ยมันเป็นอาคารที่เหมาะแก่การประกวดอาคารประหยัดพลังงานระดับโลกเนื่องจากอาคารรัฐสภาของประเทศไทยเป็นอาคารขนาดยักษ์ใหญ่ผู้ออกแบบพยายามที่จะให้เกิดการประหยัดพลังงานดูตัวอย่างที่ทางเดินในอาคารที่นี่จะสังเกตว่าจะมีช่องกระจกเพื่อให้แสงสว่างเข้ามาแปลว่าลดการอาศัยหลอดไฟในการเปิดไฟเพื่อให้ทางเดินมันพอมองเห็นแสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างที่สองก็คือว่ามีสะพานเชื่อมระหว่างอาคารหมู่อาคารต่างๆทำให้ที่นี่คนชั้น 5 คนชั้น 4 เดินไปหากันนั้นเนี่ยเดินข้ามตึกได้โดยที่ไม่ต้องลงไปใช้พลังงานไฟฟ้าของลิฟต์แต่ถ้าเป็นโถงขนาดใหญ่ที่เป็นโถงกลางก็จะสังเกตว่าเขามีทำสระน้ำขนาดใหญ่เอาไว้ด้านล่างมีช่องแสงลงมาจากข้างบนเพราะฉะนั้นคนที่เดินอยู่ในอาคารขนาดยักษ์ใหญ่นี้ตรงท่อนกลางของมันแล้วก็เป็นระเบียงเต็มไปหมดทุกชั้นเป็น10 10ชั้นเลยนั้นเนี่ยไม่ต้องเปิดแอร์เลยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในที่ร่มแต่มีลมเย็นเพราะว่า ไอเย็นเกิดขึ้นมาจากการที่น้ำระเหยจากสระลมน้ำของแม่น้ำถูกดึงเข้ามาผ่านช่องตามช่องทางต่างๆแล้วลมนั้นไปผสมกับความชื้นแล้วพัดผ่านไปนั้นทำให้คนที่เดินอยู่ในอาคารขนาดยักษ์ใหญ่เนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดและไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องปรับอากาศทำให้เราได้ประหยัดพลังงาน จากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นระเบียงของตัวอาคารหลักของรัฐสภามองไปเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา สิ่งที่การออกแบบมาตั้งแต่ต้น แล้วผมก็ไปค้นมาก็คือว่าตรงร่องที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นั้นเนี่ยจะเป็นช่องที่ทำให้หนึ่งแสงส่องสว่างจากธรรมชาติเนี่ยลงไปถึงชั้นล่างของลานจอดรถซึ่งมีโถงจอดรถขนาดใหญ่อยู่2ชั้นใต้ดินช่องนี้มันจะช่วยทำให้มีลมแม่น้ำดูดเข้าไปข้างใต้แล้วไปออกในฝาผนังที่เป็นรูพรุนอีกด้านหนึ่งที่ตรงด้านหน้าถนนจึงทำให้อาคารลานจอดรถ2ชั้นขนาดใหญ่นี้เนี่ยช่วยประหยัดพลังงานคือมีอากาศไหลถ่ายเทผ่านได้ตลอดเวลาไม่อบอ้าวดังนั้นแม้จะมีควันรถหรืออะไรต่างๆก็จะไม่ต้องใช้พัดลมดูดอากาศเป็นปริมาณมากมายส่วนที่2ก็คือแสงส่องสว่างก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้มากจนเกินไปเพราะมีแสงส่องสว่างที่เป็นแสงธรรมชาติลงไปถึงข้างล่างครับ จุดที่เราเดินอยู่นี้ด้านหลังคือตัวอาคารหลักของอาคารรัฐสภาของประเทศไทยซึ่งเป็นอาคารใหญ่มากนะครับเป็นอาคารสาธารณะใหญ่มากต้องใช้เครื่องปรับอากาศเยอะมากเลยแต่ว่าระบบการออกแบบเท่าที่ผมไปศึกษามาก็คือว่าเป็นการที่เราจะเห็นว่ากันศาสตร์เหล่านี้จะมีขนาดใหญ่มากกันศาสตร์ที่มีขนาดใหญ่ทำให้หน้าต่างอยู่ลึกเข้าไปในตัวอาคารแม้มีแสงเข้าไปได้แต่รังสี UV แล้วก็ความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยที่จะเข้าไปทะลุหน้าต่างเข้าไปเนี่ยก็จะมีน้อยลงดังนั้นเนี่ยจึงประหยัดในเรื่องของการใช้พลังงานเครื่องปรับอากาศ ข้อดีของการที่ได้ออกแบบอาคารเพื่อมุ่งไปสู่การประหยัดพลังงานและสร้างนิสัยในการประหยัดพลังงานให้กับผู้คนต่างๆที่เข้ามาใช้อาคารขนาดใหญ่แบบนี้ข้อดีก็คือว่าลดราคาค่าใช้จ่ายงบประมาณที่ต้องใช้ในการบำรุงรักษาลดค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าไฟค่าน้ำลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าพลังงานของที่นี่ในการที่ต้องปรับอากาศในการที่ต้องแสงส่องสว่างในการต้องมีพัดลมดูดอากาศของพวกนี้ล้วนแล้วแต่ให้ผลประโยชน์ในระยะยาวและที่สำคัญที่นี่ก็เท่ากับว่าได้ทำตัวให้เป็นการลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง climate change เพราะไม่ได้เป็นการใช้พลังงานให้มันฟุ่มเฟือยจนเกินสมควรไปและเป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงปัญหา climate change ได้ด้วยครับ
ก็วันนี้นะครับผมกับน้องๆเนี่ยได้มารับประสบการณ์ดีๆจากที่เนี่ยได้เห็นกับตาตัวเองอย่างน้อยเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคงไม่สามารถจะมาทำโรงงานแบบนี้ได้อะไรได้เนี่ยแต่มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจเราให้เห็นว่าเอ้ยการจัดการที่ดีเนี่ยกระบวนการที่ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกส่วนทุกภาคส่วนทุกอนูเนี่ยสามารถก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้โทษลดลงได้ในทุกๆจุดผมคิดว่ามันเป็นการจุดประกายที่ดีนะครับสำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็น้องๆด้วยที่จะคิดว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างมันอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆที่ตัวเราวันนี้ผมก็เลยมี ไอเดียเล็กๆเนี่ยอยากจะนำพาไปแล้วก็ไปบอกน้องๆเขาว่าลองมาชวนทำกันดูเป็นโมเดลเล็กๆง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับเราไปโรงไฟฟ้ากันมาเป็นไงมั่ง
โอ้สุดยอดมากเลยครับ สุดยอด
เยี่ยมมากเราเห็นใช่ไหมว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แยกขยะตั้งแต่ต้นเนี่ยพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยพอทุกอย่างมันรวมกันเนี่ย มันต้องเสียทั้งกำลังคนเสียทั้งเวลากว่ามันรอมันย่อยสลายกว่ามันจะแยกอะไรเนี่ย มันวุ่นวายมากเลยแล้วเราเห็นประโยชน์แล้วว่าถ้าเกิดเราแยกตั้งแต่ต้นเนี่ย มันเร็ว มันประหยัด ทั้งคนทั้งเวลาอะไรหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยไอเศษอาหารเนี่ยมันสามารถเอามาทำแบบง่ายๆด้วยนวัตกรรมแบบง่ายๆเลยเพื่อมันย่อยสลายได้และนำไปเป็นปุ๋ยได้อีกวันนี้เราจะมาดูกันว่าไอเศษอาหารที่เราแยกกันมาเนี่ยเราจะทำเป็นปุ๋ยได้ไง
ต้องขอเชิญชวนนะครับให้เห็นความสำคัญของการผลิตไฟฟ้าจากขยะนะครับ เพราะเป็นประโยชน์หลายด้านจริงๆนะครับในเรื่องของการร่วมกันกำจัดขยะ การลดสภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนะครับการลดการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็ได้พลังงานไฟฟ้าในราคาที่เหมาะสมนะครับเป็นพลังงานกลับมาใช้ด้วยนะครับจากการที่เราจะเป็นทดแทนการใช้เชื้อเพลิงอื่น ถึงแม้นะครับว่าพวกเราประชาชนคนทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถนำขยะมาผลิตไฟฟ้าได้โดยตรงนะครับแต่เราสามารถมีส่วนร่วมได้โดยการร่วมกันคัดแยกขยะจากที่บ้านนะครับก็จะทำให้จากสิ่งที่เราทิ้งไม่ใช้เป็นประโยชน์เนี่ยให้กลับมามีคุณค่าใหม่ได้อีกครั้งนะครับอย่างที่หมอบีและก็น้องๆเด็กๆกำลังทำกันอยู่ครับ
ขึ้นชื่อว่าขยะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นภาพถึงความไม่น่าดูไม่งามไม่น่าพอใจนะครับแต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วขยะเนี่ยถ้าเรามองให้เป็นทัศนคติเราถูกต้องเนี่ยมันสามารถเกิดทั้งประโยชน์แล้วก็เกิดโทษได้ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกเราแล้วเราก็เลือกด้วยว่าเราจะสามารถทำให้ขยะเนี่ยไปในทิศทางไหน วันนี้เนี่ยพามาดูว่าขยะเนี่ยจากที่เป็นสิ่งที่ไม่น่าดูไม่งดงามเนี่ยสามารถแปรเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับชีวิตของเราทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้ มันสามารถเกิดประโยชน์ได้อย่างมโหฬารมหาศาล ถ้าเราตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถเข้าใจแล้วก็ใช้มันอย่างได้เต็มประสิทธิภาพ ให้ความสำคัญมันประหยัดรู้ว่าสิ่งนี้มีคุณค่า เราต้องรักษามันให้ดีที่สุดทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับเราที่จะเลือกทำหรือไม่ทำอะไร ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นสิ่งที่มันดีๆทำแล้วเกิดประโยชน์ แล้วทำไมเราถึงไม่ทำเพราะฉะนั้น ใครไม่ change climate change ผมขอเชิญชวนทุกคนให้มา change ไปด้วยกัน ผมเปลี่ยนแล้ว พวกคุณล่ะ เปลี่ยนหรือยังครับ
ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนะครับ ผมก็ต้องเดินทางเยอะนะครับผมทุกวันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยคือโอ้โหรถเนี่ยติดมากๆเลย ก็ทำให้ชั้นบรรยากาศของเรานะครับ เสียไปด้วยหรือว่าภาวะโลกร้อนนั่นเอง สวัสดีครับผมซันประชากรปิยสกุลแก้วครับ อ้าวโห ตอนนี้นะครับผมเข้ามาที่รั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าอิจฉานักศึกษาที่นี่มากๆเลยคือเขาอะมีรถ EV นั่งและรถ EV เขาที่นั่งดีดี
ใช่แล้วครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใส่ใจ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด และตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัวอย่างหนึ่งในอาคารที่เรามีการติดตั้ง solar rooftop เพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
โหนี่คือแบบเหมือนโซลาร์ฟาร์มย่อมๆเลยนะ
ใช่ครับ
AMARINTV.